โอ้ ตัวนี้ก็ว่าคักแล้ว
อืม
โอ้ย บ่ผ่านจักบาทเอาลืม จะลืมแนวตัก บ่ผ่านจักบาทเลย นะโอ้ยังโดดอยู่ ครับปลาขาวน้อยทางบ้านครับพี่น้อง นี่
อุ้ยมึงกินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแม่ข้าวก็มีแน่กินก็มีอยู่ตาคุณ
ของเฮาก็มีอยู่
ฮะ
ของเฮาก็มี
เอามาแล้วบ่ เอาทันบ่ โอ้ยพี่น้องบาทนี้เอา ครับ
กินข้าวแล้วสันเด้อ
บ่ทันผาดจักบาทเดียว
มันมาเป็นหมู่มันมาเป็นหมู่ ยังเห็นโตเนาะ